นะ เข้าใจไหม อ้าวมีอะไรถามครับถามได้
พุทธปรัชญาเอาอะไรมาสอน
เออเอาตอบตอบได้ไหมตอบเลยครับ
นำ นำความรู้ที่ได้ ของของพุทธเจ้าที่ที่ทรงทำสังคายที่ สาวกทำสังคายนามาเปรียบเทียบมามาเปรียบเทียบกับปรัชญา ใน ในแง่มุมต่างๆแล้วก็มาเปรียบเทียบให้เห็น ความแตกต่างหลากหลายที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ครับ
อืมโอเคมีใครใครมีถามอะไรเพิ่มเติมไหม
พุทธ
แต่ถึงคิวเจ้าของสิถึงทางครับ
ฮะอะไรนะ
ถึงคิวเจ้าของสิถึงทางครับ
ผมก็
ไม่เป็นไรครับว่าไป
ท่าน ครับ
ไม่มีอะไรครับผม
ชัดเจนดีครับ
ดีครับ
ก็ ก็
ชัดเจน
นะ
ถามได้ครับฝึกทำถาม
ปรัชญาในการเป็นตำรวจใช้ปรัชญาอะไร
เออเออ
จะ มันครับ
จะทำใจปรัชญาในการเป็นตำรวจ
ใช้ ปรัชญาเถร
ในการเป็นตำรวจ
เถรวาทวัด
เป็นตำรวจ
เป็น
เอาปรัชญา
เอา
ไปใช้ยังไง
ไปใช้
อ๋อ
เออ
ปรัชญาในการเป็นตำรวจในขัดขืน
ครับ ก็นำ นำหลักธรรม ทางศาสนาที่พุทธเจ้าทรงตรัส มาใช้ในชีวิตประจำวันแหละครับ คือนำนำหลักธรรมที่ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาใช้ กับระบบงานที่ที่เราปฏิบัติ ในในในแต่ละวันนะครับมาใช้ได้ ทำให้ อยู่กับสังคมได้ ไงได้มี <laughs> หลัก ผมก็
เคเคเค
ส
ถามถามได้ครับเราเราฝึก
ครับ
เราฝึกตอบเราฝึกตั้งคำถามครับ ถามได้เลยครับเราไม่ได้ว่ากันนะนี่เรากำลังฝึกครับ
จะถามเลย
อ่ะนิมนต์ครับ
โอ้
กูโดนเอาคืน
ผม
จากต่างประเทศสปป.ลาวจากเวียดนามถามได้ครับ เดี๋ยว
มัน
เอาเร็วเร็วเร็ว
พอมานั่งมันก็จะพูดไม่ออกมันสมองไปไม่ได้
ครับ ถามอะไรก็ได้ครับ
จะถามแล้วเนาะ
เออแล้วผมสรุปเองไม่เป็นไร
เพราะว่า
ผมจะให้ท่านแสดงออก
คือ
หาหมดแล้วเหรอ
มันเป็น
ฮะหมดแล้วเหรอ เหรอภาษาไทยหมดแล้วต่อไปอีกภาษาอังกฤษคนในชื่อภาษาอังกฤษ
ตัวนายดาว
ฮะ
ก็เลยด่าเรา
ก็โอเคครับโอเคก็คือ หนึ่ง ท่านให้ความหมายเกี่ยวกับปรัชญาทั่วไปได้ถูกต้องมันคืออะไร สอง พอรู้ความหมายทั่วไปแล้วท่านก็ต้อง ให้ความหมาย คำว่าพุทธปรัชญาให้ได้พุทธปรัชญาคืออะไรและพุทธปรัชญาเถรวาทคืออะไรมันมีสาม สามอันนะ นั้น เราเรียนปรัชญาทั่วไป เสร็จแล้วเอาปรัชญาทั่วไปมาเปรียบเทียบว่า ปรัชญาทั่วไปอ่ะ กับในศาสนาพุทธเนี่ย สอนอะไรเหมือนกันต่างกันอย่างไรเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างใช่ไหม ท่านอธิบายให้ได้แค่นี้นะ นั้นเดี๋ยวนี้หนังสือ มีเยอะมากครับ หนังสือมีเยอะที่จะอ่านจะค้นคว้ารุ่นผมมันไม่ค่อยมีหนังสือหรอกต้องถ่ายเอกสารแจกกัน รุ่นเนี้ย ไม่มีหนังสือเลยก็ยังอ่านได้ใช่ไหมอ่านจากไหนก็อ่านจากนี่ไงฮะท่านไม่ต้องมีหนังสือแม้แต่เล่มเดียว มีหมดแล้ว เนาะ อ่ะมีอะไรถามผู้หมวดไหม <laughs>
ผู้หมวดเรื่องนี้เอาเอาอีกแล้ว
ฮะ ผู้หมวดเหนื่อยแล้วใช่ไหมเพราะว่าผู้หมวดเรียนมาหลายวิชาแล้วไม่เป็นไรครับ
ไปจังสั่นจะไหม
ผู้หมวดเอาอีกแล้ว
เออ คือ คือทุกอาชีพแหละครับ ก็มีสิ่งจำเป็นที่ต้องเอาความรู้ไปประยุกต์ใช้ทุกอาชีพพระเรา เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เหมือนกันก็ต้องมีองค์ความรู้ไปใช้ใช้กับใครใช้กับคนครับ เพราะเราต้องอยู่กับคน เราเป็นพระเราก็อยู่กับคน เราจะเอาอะไรไปใช้กับเขา ใช่ไหม เราเจอคนดีก็แล้วไปคนไม่ดีเราจะทำยังไงวางตัวยังไงไม่ใช่ไปฆ่าเขา เราจะทำยังไง เราอยู่กับคนบ้า เราจะอยู่ยังไงเราไม่บ้าตามเขาแต่เราอยู่กับเขาได้อะนะ แบบอยู่ในวัดอาจจะมีคนบ้ามาขอข้าวกิน ใช่ไหมแต่คนบ้าบางทีก็กวาดใบไม้เก็บใบไม้รดน้ำต้นไม้ให้เราได้ทำไมเราจะใช้เขา
อยู่วัดมีแล้ว
ให้เป็นประโยชน์ใช่ เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องเหมือนเขาเขาก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนเราอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้เยอะครับสอนไว้ทุกเรื่องเลยโอเคเนาะขอบคุณผู้หมวดมากโอเคครับถอดถอดเออไม่เป็นไรสาธุอ่าค่อยไปดูกล้องนะ เออในเว็บไซต์เสร็จจากนี้ไปจะเอาขึ้นเลยนะ อ่าโอเคครับ thank you แสดงออกวันนี้วันแรกวันหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ใช่ไหม
วันหาก็
ฮะ ฮะ อ่ะอีกรูปหนึ่ง
ผู้มาแล้ว
อีกรูปหนึ่งครับอ่ะ A ถึง Z ที่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ
เอ๊ะมาเดียว
ฮะ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษอันไหนขึ้นก่อน
A B
เอาแค่ชื่อครับไม่เอาไม่เอาคำนำหน้านี่ไงครับ B เนี่ยครับนี่
โอ้บี
บุญ
ดี
บุษดีใช่ไหมครับ
ไม่
ไม่มาหรือไม่อยู่แล้ว
ไม่มา
ไม่มา
ที่นิมนต์
โอ้ที่ผิวขำๆหน่อยใช่ไหมอ่าเอา
ซี
B หายแล้วต่อไป C
ไม่มีครับไม่ไม่ได้ไม่ได้มา
จันดีไม่มาเหรอ
ลา
ฮะ มีมนโอเคต่อไปก็คือ K กล้องกล้องไหมอ้าวกล้องมา คนไหนกล้องอยู่ไหน คนไหนกล้องอ้าวมานิมนต์อะไรก็ได้มา อาจารย์ไม่ถามเป็นวิชาการก็ได้ถามอะไรก็ได้มามานะมาแสดงออกมาอาจารย์จะให้แสดงออกมา มาไม่เป็นไรครับอาจารย์จะให้แสดงออกนั่งนั่ง นั่ง อ่ะมาเบลนั่งดีๆท่านจำไว้เวลาท่านไปพูดในที่สาธารณชนท่านอย่าไปก้มหน้าพูด ท่านต้องมองหน้าคนพูดหน้าคนฟัง มองหน้าคนฟังครับลดความประหม่าเขาว่าประหม่าคือมันตื่นเต้นอ่ะมันประหม่ามันจะสั่นปกติครับ ท่านมองมองเขามองเขาก่อนที่ท่านไปพูดเนี่ยท่านอย่าไปก้มหน้ามองครับมองมองพูดมองก่อนให้มันเกิดความเคยชินโอเคไหมอ่ะ สะพายสะพายเดี๋ยวมันจะร่วงอ่าวันนี้วันแรกครับผิดถูกไม่เป็นไร อาจารย์ไม่ถามเป็นวิชาการก็แล้วกันวันแรกวันหน้าเป็นเรื่องเวลาครั้งแรกอาจจะถามความหมายทั่วไป อาจารย์จะถามอ่ะนี่ตัวนี้อ่ะโอเค ในฐานะที่เราเป็น ผู้ศึกษาวิชาปรัชญาเนี่ย เราจะเอาปรัชญาไปใช้ในชีวิตยังไงครับ จะเอาไปใช้ยังไงอ่ะเราเรียนแล้วปรัชญานี้ ถ้าเป็นเราอ่ะ ความรู้สึกเรา ความเห็นเรา ถามเรา เราจะเอาความรู้ด้านปรัชญาเนี่ยพูดความหมายทั่วไปก่อน เอาไปใช้ยังไงครับประยุกต์ใช้นะอ่ะว่าไปเลยครับ
ก็ เราจะเอาไปใช้ในการ
เออ พูดภาษาบ้านเราเลยก็ได้ครับ
ก็เฮาสิเอา ความรู้ในการศึกษา ปรัชญา ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
ก็คือเพื่อให้เข้ากับ สังคม หลายขึ้นเพื่อให้เฮ็ดให้เพื่อ เฮ็ดให้เฮานี้ ดำเนินชีวิต และสร้างความผูกพันไปกับ หมู่เพื่อนในสังคม
อืม
การที่เฮาเรียนปรัชญา
อืม
มันก็จะช่วย หลายอย่างให้กับเฮาเช่นว่า เฮ็ดให้เฮานี่ฮักในการศึกษา
อืม
อ่า หรือเฮาจะ เผชิญกับปัญหาเฮาก็สามารถใช้ ปรัชญามาแก้ปัญหาชีวิตหรือแก้อุปสรรคได้ นี่ครับอาจารย์
<laughs> เขาเรียกว่าประยุกต์ใช้ประยุกต์ใช้คือ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เขาเรียกประยุกต์ใช้ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเรียกประยุกต์ใช้ ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปใช้แบบตรงๆแต่มาประยุกต์ใช้ นะ ผมนี่ใช้ทุกวันครับปรัชญาเนี่ย ใช้กับตัวเอง ใช้ยังไง เอาง่ายๆเรื่องการแสวงหาความรู้ใช่ไหมปรัชญามันพูดถึงเรื่องการแสวงหาความรู้ เป็นพูดถึงเรื่องสติเรื่องปัญญา ใช่ไหมครับอะไรที่คนที่เราจะรู้อะไรที่เราควรจะเป็น อะไรที่มันจำเป็นจะต้องเอามาใช้น่ะแม้จะไม่ ไม่เกี่ยวกับ สาขาวิชาที่เราเรียนแต่มันจำเป็นต้องใช้เช่นภาษาอังกฤษ จำเป็นมากเลยหาความรู้ ใช่ไหมทั่วโลกเลยใช่ไหม สองคอมพิวเตอร์ต้องเอามาใช้งาน เอ ไอ ต้องเอามาใช้งานใช่ไหมพวกนี้ไอทงไอทีต้องเอามาใช้งานใช่ไหม ในอาชีพในการงานของเรานี่เอามาใช้ ใช่ไหม นี่คือปรัชญามาแล้วครับ เรียนรู้ใฝ่หาความรู้ไม่หยุดไม่หย่อนไม่หมดไม่สิ้นไม่ล้มไม่เลิกครับหาความรู้ใส่ตัวเองตลอดครับ เขาเรียกว่าเรียนรู้จนตายนะ เข้าใจปะ เรียนรู้จนตายสมัยแรกเขาเรียกว่าปรัชญาเพราะอะไร มันรวมทุกอย่างเรียกปรัชญาหมดใครต้องคนไหนที่ต้องการแสวงหาความรู้ชอบหาความรู้รักในการแสวงหาความรู้รักในการที่จะเป็นนักปราชญ์ คือวิชาปรัชญาหมดเลยครับ ถ้ารักในการ แสวงหาความรู้เรียนรู้ไม่หยุดไม่หย่อน ต่อเนื่อง เรียนรู้ตลอดชีวิตตลอดเวลา คือคนเป็นนักปรัชญาครับ นะ แล้วนักปรัชญาเนี่ยเขาจะประยุกต์เก่งเข้าใจไหม ประยุกต์เก่งประยุกต์นู่นประยุกต์นี่นั้นส่วนใหญ่คนที่เรียนปรัชญามาจะเป็นนักพูดครับ อธิการบดีมหาจุฬา พระพรหมบัณฑิตก็จบปรัชญาครับ ปัจจุบันก็จบปรัชญา ถ้าท่านได้พูดได้อะไรท่านจะมีข้อคิดแตกต่างจากคนทั่วไป นะ มีอะไรจะถามเพื่อนไหม มีอ่ะถามท่านถามท่าน <laughs> อ้าวถามอันนี้อายุเท่าไหร่นะ
ขอขออนุญาตถาม
เออถามถามเลยถาม
ถ้าสมมุติว่าท่านได้เป็นเจ้าแขวง
เจ้าแข็ง
ปกครองเมืองสวรรณเขต
เออ
ท่านจะนำปรัชญาอะไรไปใช้กับคณะสงฆ์ของแขวงสวรรณเขต
ในการปกครอง
ในการปกครอง
เอออ้าวอ้าวเดี๋ยวถามตอบไปเลยครับไม่ผิดไม่ถูกตอบเลยครับ ตอบเลยครับ ตามเขาถามความรู้สึกส่วนตัว
ถ้าถ้าท่านได้เป็นเจ้าแขวงสวรรณเขตสมมุติว่าท่านเป็นแล้ว
เออ
ท่านจะนำปรัชญาอะไรความรู้อะไรไปบริหารคณะสงฆ์ในแขวงสวรรณเขต
อืมอ่าอ่า เอาเลยครับตอบไปเลยความรู้สึกเขาถาม ความรู้สึกเรา
ก็ จะเอา ความรู้ ในการศึกษานี้ ไป